ได้มาแล้วครับฮีโร่ของผมนะครับฮีโร่ของผม Hero เจ็ด Black นะครับก็คือเป็น GoPro นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพราะว่าเป็น Limited Box Edition In Dusk White นะครับเนี่ยนะครับก็ เขาบอกว่ามีสามตัวนะครับเมื่อวานไปซื้อในร้านมีสามตัวแต่หลังร้านอาจจะมีเป็นสิบผมก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่ามีอยู่แค่สามตัวนะครับก็ผมเป็นคนแรกของร้านเลยที่ได้มาแล้วก็ จะลองเอาไปไปถ่ายทำดูนะครับว่าวันเนี้ย ตอนนี้ยังไม่ได้เล่น weight ครับเดี๋ยวกลับมาจาก weight แล้วก็ cardio ที่บ้านนะครับซึ่งจะลองเอาตัวเนี้ย GoPro ตัวใหม่ตัว Limited Edition เนี่ย Hero เซเว่นเนี่ยไป ถ่ายทำดูว่ามัน work จริงไหมผมจะไม่พูดรีวิวเยอะแต่จะให้ดูว่ามันสวยจริงไหมและเสียงที่ได้จากการใช้ตัวเนี้ยดีไหมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน ดัมเบล โอ้ดัมเบล เจ้ามนุษย์ปีศาจ เจ้ามนุษย์ปีศาจ นี่นะครับเราก็ เดินทางมาถึงแมคโครแล้วครับก็ late นิดนึงนะเพราะว่าทดสอบกล้องตั้งค่า setting นู่นนี่นั่นอยู่นะครับก็เป็นวันแรก อาจจะคุ้นชินกับมันในเร็วๆนี้นะครับ นี่นะครับห้างแมคโครนะครับอ่ะถือให้หน่อยดิ โอเคดูไว้ แล้วก็รับบัตรมาซะดึกเลย ถ่ายมาทางผมหน่อย ทดสอบกล้องให้ทุกคนดูหน่อย ครับ ดูซิว่าน่าซื้อมาใช้ไหมชัดเปล่าระบบไมค์สามตัวเนี่ยแล้วก็มี Hyper Smooth เนี่ยมันเยี่ยมจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ทุกคนพิจารณาผ่านคลิปวิดีโอนี้เอานะครับ นี่นะครับรถผม ขับมา very good เลย โอเคครับถึงแล้ว นะครับวันนี้ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวไปคิดเงินแล้วกลับบ้าน นะครับก็ซื้อไม่เยอะซื้อไปพอกินพออยู่ประหยัดเงินนะครับเพราะว่าเวลานี้ใช้เงินเยอะต้องประหยัดไม่งั้นจนครับ สำหรับกล้องนะครับ ระบบเสียงระบบแสงระบบภาพนะครับ ผมว่าทุกอย่างมันโดยรวมมันโอเคมากครับ แล้วก็มันทนทานนะครับสำหรับบู๊ได้ไปเที่ยวทะเลไปไหนได้นะครับ มันก็ดีครับ แต่ว่านี่ขนาดผมเพิ่งได้กล้องมาแล้วก็ยังไม่ได้ปรับ setting ภาพนะครับ มันก็ยังมีรวนๆนิดนึง พอผมเอามาปรับนู่นนี่นั่นเสร็จ setting เสร็จเออมันดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะลงคลิปอีกเรื่อยๆนะครับ ก็รอดูว่ามันดีขนาดไหนครับ
เปิดเปิดเปิด
ก็เดี๋ยวผมเปิดรถเธอถ่าย
ทำไมอยู่เปิดอ่ะ อ๋อ มันต้องมีไออยู่ใกล้ๆ อืมกดไปเลย อืม
อ่า โอ้ น้ำเพียบ
อ่า
ไข่ขาวไข่ขาว ได้กินแล้วพัดเจ๊ไรหมดเมื่อไหร่ก็แวะมา คุมแน่นอน ถ้าไม่มีไข่ขาวไม่คุมนะมันกินง่ายตอนมื้อก่อนนอนอ่ะ ไอ้พวกไข่ขาวอ่ะนะ
เดี๋ยวก็ต้องเอาน้ำลงอยู่ดี
อืมก็ค่อยทยอยลง โอเค ไปเราปิด เก็บพอ วางแถวนี้นะ นี่นะครับเพิ่ง cardio เสร็จครับ ก็เหนื่อยมาก โอ้ยเบลอเลยหน้าเริ่มตอบแล้ว ก็เดี๋ยว ไปทำไข่ขาวที่ซื้อมาจากแมคโครกินกันครับ ก็คือ weight weight ไปครึ่งชั่ว weight ไปยี่สิบนาทีเล่นประมาณ สองสาม ท่านะ ท่าละสามเซต เซตละประมาณยี่สิบห้าครั้งครับ เพราะว่าดัมเบลที่บ้านลูกมันเบา แล้วเดี๋ยวไปทำ อาหารมื้อค่ำมื้อก่อนนอนนะครับ ให้ดูว่าผมจะกินอะไรก่อนนอน ตอนกลางคืนหิวก็กินได้ครับ มันอยู่ที่เราเลือกกินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับ cardio เสร็จแล้วก็มาทำกับข้าว มื้อดึกคือเราหิว หิวอย่าอดครับ แต่เราแค่ไม่กินคาร์โบไฮเดรตแค่นั้นเอง ตอนค่ำมื้อค่ำ นี่เลย ผมจะฉีด cooking spray ลงนิดหน่อย cooking spray ใช้พวกนี้นะครับ เนี่ย คาโนล่านะฮะ พวก olive oil นะครับ olive oil นะครับ คาโนล่าก็มี olive oil ก็มี ก็โอเคนะ แล้วเราก็ ตั้งเอาเป็น ผัด ใช้ไฟ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ผมจะเทไข่ขาวลงปริมาณที่พอทาน ผมค่อยไปปรุงรสด้วยแม็กกี้นะครับ แค่นั้นเอง ตอนค่ำผมจะไม่กิน อาจจะใส่ซอสหอยกับแม็กกี้ อันนี้ลงไปผัดรวมกันเลยครับ กุ้งนะครับ เป็นไข่ผัดกุ้งนะครับ เมนู ง่ายๆ easy easy ไข่ขาวผัดกุ้ง อร่อยแน่ ผมว่านะ ใส่ ซอสหอยนิดหน่อย ปึ๊บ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 แล้วค่อยดูนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไม่เยอะมาก พอพอพอเดี๋ยวเค็ม แล้วก็ ผมจะใส่ แม็กกี้นิดหน่อย พอ ให้มันมีรสชาติรู้สึกว่ามีความเค็มความอะไร นะครับนี่ทีนี้ผัดเลย แต่ว่า คืออย่างที่ผมบอกกินอ่ะกินตอนไหนก็ได้อยู่ที่เราเลือกกิน เราไม่มี carb เนี่ยตอนค่ำเราก็เป็นแค่โปรตีนนะครับจากไข่จากกุ้ง เริ่มสุกแล้ว แค่คั่วมันคนมันเข้าไปครับ หอม สุดยอด very good เลย ทีนี้ วางไว้ตัวนี้ก่อน ใส่ผงปาปริก้าลงไป เพื่อความเผ็ด แค่นี้ก็หอมแล้ว ผัดไปอีกนิดหน่อย และเรียบร้อยพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานนะครับให้ดู นี่ครับไข่ขาวกับกุ้งโอ้โห เยี่ยมเลยครับ very good นะครับสำหรับวันนี้ Khoon Muscle Man ก็ทดสอบกล้อง GoPro Hero เจ็ด ตัวใหม่นะครับ Limited Edition นะครับว่ามันชัดไหมผลปรากฏว่าโอเคเลยผมประทับใจมากแล้วเจอกัน เร็วๆนี้ครับกับ Khoon Muscle Man นะครับเสริมจากเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็คือผมจะกิน ไข่ขาวแล้วก็กุ้งนะครับในช่วงก่อนนอนนะครับบางวันนะครับบางวันก็เป็นปลากับไข่ขาวนี่นะครับแล้วก็มีแอลมอนด์นะครับก่อนนอนทุกคืนสิบเม็ดเนี่ยผมจะแบ่งออกจากถุงนี้นี่นะครับแอลมอนด์ ไข่ขาวผัด <coughs> ไข่ขาวผัดกุ้งนะครับ แอลมอนด์อีกสิบเม็ด ที่เหลือก็ขยันกินน้ำเปล่าครับก็อดทนรอวัน cheat day ก็คือวันอาทิตย์ทุกอย่างก็คืออยู่ในโปรแกรมคือเป๊ะ วันหลุดคุณก็หลุดไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสใครบอกว่าเอ้ยแคลอรี่มันเกินไปอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหถ้าเราคุมอาหารเป๊ะจริงในหนึ่งสัปดาห์ไม่ต้องถึงกับซีเรียสครับเพราะว่า วิชาการสู้ปฏิบัติไม่ได้นะครับแต่ว่าเรารู้หลักการไว้ก็ดีนะครับแล้วก็การปฏิบัติก็สำคัญเหมือนกันครับคุณรู้คุณไม่ทำคุณก็ไม่สำเร็จ คุณทำแต่คุณไม่มีความรู้มันก็ไปถึงความฝันยากไปถึงฝั่งฝันยากไปถึงเป้าหมายยากนะครับ ก็เสริมไปเท่านี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวที่สุดแสนอร่อยก่อนนะครับ Khoon Muscle Man ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ